หืม นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่นายได้รับเกี่ยวกับตระกูลจงหลี่ใช่ไหม อะไรนะ ลูกน้องของฉันทุกคนต้องผ่านอะไรมาตั้งเยอะแยะ เพื่อให้ได้ข้อมูลเหล่านี้มา มันเป็นเรื่องยากจริงๆที่จะได้ข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มที่มีชื่อเสียงแบบนี้ ดูเหมือนว่านายจะทำตัวสบายเกินไปนะช่วงนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน สบายใจอะไรกันยังไง ฉันต้องดูแลบอดี้การ์ดทั้งสองคนและทำยาบรรเทาอาการเจ็บปวดด้วยนะ ข้ายุ่งมากจนข้าอยากมีสองคนเลย งั้นข้าจะแบ่งร่างกายของเจ้าเป็นสองท่อนให้เอาไหม ฮ่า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  นั่นเป็นเรื่องตลกที่น่ากลัวมาก ทุกครั้งที่ท่านทำแบบนั้นทำให้ข้านึกถึงอดีต มันน่ากลัวมากจริงๆ อดีตงั้นหรอ เขากำลังพูดถึงช่วงเวลาที่เขาอยู่ในลัทธิศักดิ์สิทธิ์ปีศาจงั้นหรอ ลัทธิศักดิ์สิทธิ์ปีศาจสวรรค์มักจะส่งกลุ่มต่างๆไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อรวบรวมข้อมูล แต่ละกลุ่มจะปลอมตัวเป็นผู้ที่มีอาชีพต่างๆ ผู้คุ้มกัน พ่อค้าหรือแพทย์ เขาอาจจะใช้ชีวิตเป็นหมอ เขาคงจะเคยพบกับฉันคนเก่ามาก่อนหรือเปล่านะ ดังที่กล่าวไว้ คิดไม่ถึงเลยว่าท่านจะแสดงความสนใจในตระกูลจงหลี่ขนาดนั้น ฉันเดาว่าลูกสาวของคฤหาสน์ยอนนั้นสวยขนาดไหน หืม เธอสวยจริงๆนั่นแหละ ถึงตรงนี้เธอทำให้ข้าคิดถึงใครบางคนจากอดีตละ นายท่าน เราควรเพิ่มคนคุ้มกันไหมเพื่อความปลอดภัยของท่าน เจ้ามันขี้ขลาด ไม่ใช่หรอก มันไม่ใช่อย่างนั้น ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น ตระกูลจงหลี่กำลังจะทำให้เป็นเรื่องที่ง่ายนิดเดียว เมื่อข้ายังเป็นปีศาจสวรรค์และกลุ่มผู้มีชื่อเสียงดูเหมือนจะพ่ายแพ้ในสงครามกับลัทธิศักดิ์สิทธิ์ มีเพียงตระกูลจงหลี่เท่านั้นที่วิ่งหนีไป ฉันพยายามจะตามพวกมันไปบดขยี้ให้หมดแต่พวกมันก็หายตัวไปเสียแล้ว ฉันได้ยินมาว่าพวกมันไม่เคยออกไปข้างนอกอีกเลยสักพัก ตอนที่เกือบจะล้มตายจากการถูกทำลายล้างมาได้ ฉันอยากเห็นว่าพวกมันจะทำตัวยิ่งใหญ่ขนาดไหน หลังจากทำแบบนั้น ฉันไปก่อนนะ เพราะฉันมีงานอื่นที่ต้องทำ ฮ่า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  ตระกูลยอน แพทย์ศักดิ์สิทธิ์ของดูเฮน่าประทับใจจริงๆ รู้สึกเหมือนว่าร่างกายของเจ้าดีขึ้นมาก หัวหน้าตระกูลยอน พ่อค้าของยอนฮาริน หนทางยังอีกยาวไกล กว่าจะฟื้นตัวเต็มที่ แต่ในที่สุดก็หายดีแน่นอน ฉันสงสัยว่าอาจจะเป็นเพราะฉันไม่ได้พบเจ้ามานานมากแล้วหรือเปล่า แต่เจ้ากลับรู้สึกเหมือนเป็นคนละคนเลย อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆเริ่มซับซ้อนขึ้นในครั้งนี้ ดูเหมือนว่าตระกูลจงหลี่จะมุ่งมั่นที่จะคว้าสิ่งต่างๆ พวกเขาปฏิเสธที่จะยอมรับการมั่นหมายของเจ้ากับฮาริน ในบรรดาผู้คนทั้งหมดที่ต้องเกี่ยวข้องด้วยก็ต้องเป็นพวกเขาเท่านั้น นี่คือสิ่งที่เลวร้ายที่สุด ข้าคิดว่าพวกเขาตั้งใจจะลากเจ้าเข้าไปในแผนการของพวกเขา ด้วยวิธีการทำเช่นทำให้เจ้าอับอายต่อหน้าฮาริน เป้าหมายสูงสุดของพวกเขาคงจะเป็นการทะเลาะกับเราและกลุ่มพ่อค้าวอน เอาล่ะ ข้าจะพยายามแก้ไขปัญหานี้ นั่นเป็นสัญลักษณ์เฉพาะตัวของตระกูลจงหลี่ การใช้ข้าเป็นข้ออ้างเพื่อทำให้เรื่องต่างๆบานปลาย แล้วจะเข้ายึดครองทั้งกลุ่มพ่อค้าวอนและคฤหาสน์ยอนพร้อมกัน ไอ้สารเลวพวกนั้นไม่เปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อย หืม แกคือบยองแทซานใช่ไหม จงหลี่หว่อง ลูกชายคนเล็กของตระกูลจงหลี่ เจ้านี่เองสินะ จากที่ข้าได้ยินมา แกไม่สามารถแสดงความรักบนเตียงได้ด้วยซ้ำ ตอบคำถามเมื่อมีคนถามแก อย่าบอกฉันนะว่าแกก็หูหนวกเหมือนกัน หรือแกจำเป็นต้องได้รับการสอนมารยาทบางอย่าง เออ ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามีเรื่องด่วนที่ต้องไปจัดการ เราสองคนจะคุยกันเป็นการส่วนตัวสักหน่อยจะดีไหม ฉันรู้จักสถานที่ที่ดีและเงียบสงบสำหรับการสนทนาส่วนตัว แค่เราสองคนใช่ไหม ไม่มีใครติดตามด้วยใช่ไหม ท่านครับ ท่านฆ่าเขาไม่ได้นะขอรับ ฮ่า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  แม้แต่ผู้คุ้มกันของแกก็ยังเย่อหยิ่งนั้นเนี่ย นักรบของข้าจะจัดการกับพวกเจ้าเอง จะดีกว่าถ้าพวกแกได้ต่อสู้กันสักหน่อย ฉันชอบไอเดียนั้นมากๆ เขาเพิ่งจะฝึกฝนเสร็จมาเร็วๆนี้เอง แล้วเขาจะมากับฉันด้วยไหม ฉันจะทิ้งส่วนที่เหลือให้พวกแกจัดการเอง ครับท่าน แม้ว่าคุณชายจะพูดว่านี่เป็นแค่การซ้อมมือ พวกข้าก็ไม่มีเจตนาจะออมมือกับพวกเจ้าแต่อย่างใด ต้องโทษว่านี่คือเป็นโชคร้ายของพวกเจ้าก็พอ ฮ่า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  เป็นเหตุการณ์ที่มีความน่าสนใจมาก พวกนี้ดูเหมือนจะเป็นพวกหัวกะทิของตระกูลจงหลี่ด้วยสิ คงจะสนุกดีที่จะได้เห็นผลลัพธ์จากการฝึกซ้อมของพวกเขา ฉันควรจะออกไปให้ไกลมากกว่านี้ ฉันเกลียดการต่อสู้ สถานที่นี้ก็ค่อนข้างดีใช่ไหมล่ะ เจ้านี่เก่งจริงๆ เจ้ามาถึงที่นี่ได้ไม่นานนัก แต่เจ้าก็ได้พบกับสถานที่แบบนี้แล้ว นั่นเป็นเรื่องธรรมชาติ ข้ารอคอยช่วงเวลานี้มาตั้งแต่ข้ามาถึงที่นี่ ความพยายามมากขนาดนี้เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง ฮ่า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  แกอาจจะไม่รู้เรื่องนี้ แต่ข้าเก่งมากนะ ในการทำให้คนอื่นเจ็บปวดทรมาน เจ้าน่าจะรู้สึกทึ่งเช่นกัน ข้าจะตั้งตารอคอยวันนั้นเลยละ ก่อนอื่นเรามาฟังสิ่งที่เจ้ากำลังทำอยู่กันก่อนดีกว่า เจ้าไม่ได้ทำทั้งหมดนี้เพราะเจ้าอยากแต่งงานกับยอนฮารินจริงๆใช่ไหม ยอนฮารินงั้นหรอ เธอก็สวยมากจริงๆนะ จนฉันอดไม่ได้ที่จะมองเธอด้วยซ้ำ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าข้าคิดว่าเธอเหมาะสมที่จะเป็นคู่ครองของข้าสักหน่อย ความทะเยอทะยานของข้ามันยิ่งใหญ่กว่านั้น เพื่อคฤหาสน์ยอนธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่งหรอ มันไม่เพียงพอสำหรับข้าหรอกยะ หืม ข้ารู้แล้ว ความทะเยอทะยานของแกยิ่งใหญ่แค่ไหนกัน เดี๋ยวนะ เส้นวิญญาณของมันไม่ใช่เสียหายหรอกหรอ ไม่เป็นไร มันเป็นแค่ความบังเอิญใช่ไหม อึก ไม่นะ อย่าบอกนะว่าท่านแทซานกำลังพยายามจะฆ่าเขาอยู่ ฟังดูเหมือนนายน้อยของพวกแกจะเจ็บปวดมากเลยนะ แน่ใจหรอว่าพวกแกไม่จำเป็นต้องไปหาเขา ไม่มีอะไรต้องกังวล พวกเจ้าทุกคนเข้ามาเลย หากยืนกรานแบบนั้น ยะ พวกข้าก็ยินดีที่จะเล่นกับพวกแกเอง เอ๊ะ เฮือ เอานี่ไปกินซะ ไอ้เวรเอ๋ย ฉันขอเล่นด้วยคนสิ ฉันจะไม่ ทำให้นายท่านต้องผิดหวัง เราจะแสดงให้ท่านชายเห็นผลการฝึกฝนของพวกเรา ชิ ความเย่อหยิ่งของแกเมื่อกี้มันหายไปไหนหมดแล้วล่ะ อึก ฉันจะสกัดออกมาเพียงครึ่งเดียว ดังนั้นไม่ต้องกังวล เพราะครั้งนี้ ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ฆ่าแก